สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ทำนายดวงชะตาโดยการอ่านดวงดาวนะคะ เราจะเน้นใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์เป็นหลักนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะนับตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนมีนาคม จะมีเรื่องมงคล จะมีเรื่องของความโชคดีเกิดขึ้นต่อแต่ละลัคนาราศี ซึ่งแต่ละราศีนั้นก็จะได้รับผลดี หรือมีวาสนาเด่นในแต่ละด้านแตกต่างกันออกไปค่ะสำหรับจากนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนก็ต้องบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์หรือเป็นเรื่องที่แตกต่างจากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอย่างมากนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่สมัยจะหยิบยกมานั้นก็มีอยู่สามประการด้วยกันค่ะ สมัยรวบรวมมาให้แล้วนะคะว่าสามเรื่องสามประการที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับนั้นมีเรื่องใดกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในระยะจากนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่เซอร์ไพรส์ตัวคุณเกิดขึ้นค่ะ เป็นผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นใจชื้นใจฟู หรือมีความรู้สึกดีๆ เข้ามาในดวงชะตานะคะสำหรับสิ่งที่สมัยจะหยิบยกบอกกล่าวกันต่อไปนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดด้วยกันสามประการค่ะแต่ต้องอธิบายอย่างนี้นะคะว่าสามประการที่ได้พูดถึงนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณทั้งสามประการ หรืออาจจะเกิดขึ้นเพียงหนึ่งในสาม สองในสามนะคะ ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะ อย่างน้อยๆดวงชะตาของคุณก็ได้รับเรื่องราวดีๆค่ะ ประการแรกหรือว่าประการที่หนึ่งนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ จะได้พบเจอในช่วงจากนี้ไปจนถึงกลางเดือนมีนาคมนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกันย์เป็นจังหวะที่คุณมีไอเดียโดดเด่นมากนะคะ ความคิดความอ่านของชาวลัคนาราศีกันย์จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เป็นช่วงที่คุณแก้ปัญหาได้ไวขึ้น เวลาที่คุณเจอกับอุปสรรค เจอกับเรื่องราวเดือดร้อน เจอกับการติดขัดต่างๆ นานา ชาวลัคนาราศีกันย์จะรับมือและแก้ปัญหาเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ มันเป็นเหมือนกับช่วงที่คุณมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนั่นเองนะคะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวกันย์ในระยะนี้มักจะมีคนมาขอคำแนะนำ มาขอคำปรึกษาจากคุณค่ะ เพราะเขาเห็นว่าคุณมีไอเดียเด่น คุณแก้ปัญหาได้ คุณหาทางออกทางแก้ได้ คุณเอาตัวรอดได้ดี ดังนั้นคุณน่าจะมีข้อมูลหรือว่ามีความคิดอะไรดีๆ ที่จะแนะนำให้กับคนรอบข้างรอบตัวได้บ้างนะคะ ช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีคนเข้ามาขอคำแนะนำขอคำปรึกษา จากคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นฟรีแลนซ์นะคะหรือทำงานที่ต้องใช้ไอเดียการคิดคอนเทนต์การทำงานศิลปะการทำงานในวงการบันเทิงสายงานบันเทิงต่างๆนะคะจะเป็นช่วงที่คุณคิดงานได้เร็วมากขึ้นบางคนต้องผลิตคลิปวิดีโอบางคนต้องคิดบทบาทแต่งนิทานแต่งหนังสือหรือแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นมีความคิดที่ปราดเปรื่องว่องไวมากขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งบางครั้งบางทีมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเซนส์และลางสังหรณ์ด้วยนะคะคุณรู้ว่าเรื่องราวที่คุณได้เจอนี้คุณจะต้องเลือกอย่างไรตัดสินใจอย่างไรไปในแนวทางไหนคุณรู้ว่าคุณจะต้องดำเนินการอย่างไรคือใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองได้เกิดประโยชน์ได้มากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับประการที่สองหรือว่าเรื่องที่สองนะคะที่ถือว่าเป็นวาสนาดีวาสนาเด่นของชาวลัคนาราศีกันย์ในระยะจากนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือชาวลัคนาราศีกันย์จะมีโชคลาภฟลุกๆเกิดขึ้นมีเงินพิเศษพิเศษเข้ามามีข่าวดีในเรื่องของเงินในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของกำไรกำไรเข้ามาค่ะชาวกันคะต้องแบ่งออกเป็นหลายๆเหตุการณ์เลยนะคะประการแรกเลยนั่นก็คือถ้าคุณมีลูกหนี้เก่าๆมีคนค้างเงินคุณแล้วคุณคิดว่าเขายังไม่น่าจะมาชำระคุณในช่วงนี้เคยทวงเคยติดต่อถามไถ่ไปแล้วเขาก็ยังเงียบอยู่ปรากฏว่าอยู่ดีๆเขาก็มาชำระค่ะปรากฏว่าอยู่ดีๆเขาเอาเงินมาคืนคุณค่ะปรากฏว่าคุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาจ่ายหนี้เขาก็ได้มาจ่ายหนี้ค่ะนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่น่าเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับการเงินการทองหรือเป็นเรื่องดีๆที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภฟลุกๆนั่นเองนะคะสำหรับลำดับต่อมาอาจจะเป็นในแง่มุมของชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคชื่นชอบในการเก็งกำไรการลงทุนไม่ว่าจะเป็นในน้ำมันทองคำเหรียญต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่จะทำเงินทำทองรับทรัพย์ได้มากขึ้นนะคะนอกจากการถูกหวยรวยเบอร์ถูกสลากกินแบ่งแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์โชคดีในเรื่องของการลงทุนอย่างที่สมัยได้บอกไปด้วยค่ะและเหตุการณ์ลำดับต่อมานะคะถ้าชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดทำเรื่องยื่นกู้จากธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆมันก็จะมีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านค่ะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นได้รับความโชคดีได้รับการอนุมัติจากธนาคารจากบริษัทสินเชื่อการยื่นเอกสารการดำเนินเอกสารการยื่นเรื่องธุรกรรมต่างๆมันจะเป็นไปอย่างดีและราบรื่นนั่นเองนะคะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีความสำเร็จในเรื่องของการยื่นกู้บางคนกู้มาเพื่อหมุนในธุรกิจกิจการบางคนกู้มาเพื่อซื้อบ้านซื้อรถนะคะล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จได้รับผลดีกันทั้งนั้นนะคะและลำดับต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันย์หลายคนหลายท่านนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของเงินเงินทองทองเวลาที่คุณเดือดร้อนติดขัดมีปัญหาหมุนเงินไม่ทันชักหน้าไม่ถึงหลังความโชคดีของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือ หนึ่ง คุณสามารถขอหยิบยืมจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวได้ สอง คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณเองนะคะเขาเสนอตัวเลยนะคะว่าเขาจะให้คุณหยิบยืมแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคือมันเป็นความโชคดีที่ชาวลัคนาราศีกันได้รับอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ให้ยืมเงินว่าอ่ะเอาของแม่ไปก่อนเอาของพ่อไปหมุนก่อนก็ว่ากันไปหรือไม่เช่นนั้นมันจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันใช้การพูดใช้การเจรจาใช้การสื่อสารให้เป็นประโยชน์ไปขอต่อรองไปขอผ่อนผันจากที่คุณจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านหรือค่างวดอะไรต่างๆในวันนั้นวันนี้แล้วคุณยังมีเงินไม่พร้อมคุณอาจจะไปขอคุยกับเจ้าหนี้ว่าขอเลื่อนไปอีกสักห้าวันเจ็ดวันได้หรือไม่ปรากฏว่าก็มีเกณฑ์ดีลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะการคุยการเจรจาการผ่อนผันในเรื่องของเงินเงินทองทองจะทำให้คุณนั้นหายใจหายคอได้คล่องมากขึ้นนั่นเองนะคะ ประการที่สามหรือว่าเรื่องที่สามค่ะที่ถือว่าเป็นผลดีผลเด่นเป็นวาสนาดีเด่นที่ชาวลัคนาราศีกันจะได้รับในระยะจากนี้ไปจนถึงช่วงกลางเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือชาวลัคนาราศีกันค่ะจะเป็นจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาและเอ็นดูตัวคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเป็นช่วงที่คุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ดีมากขึ้นหรือเป็นจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาพร้อมจะ support เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีได้เจอคนที่มีศักยภาพมีความสามารถหรือมีกำลังในการที่จะผลักดันชาวลัคนาราศีกันก็ได้นะคะบางคนนะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยหนุนหลังอยู่แล้วแต่จังหวะและโอกาสไม่เอื้ออำนวยค่ะเขาไม่สามารถที่จะแสดงศักยภาพหรือไม่มีอำนาจในการที่จะผลักดันคุณได้เต็มที่แต่สำหรับชาวลัคนาราศีกันคือจังหวะเวลาค่อนข้างเหมาะได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความสามารถแล้วก็เป็นเวลาที่เขามีอำนาจในการที่จะส่งเสริมตัวคุณด้วยอย่างเช่นหากคุณต้องการที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะก็สามารถที่จะทำผลงานแล้วก็ขอคุยขอปรับขั้นปรับตำแหน่งกับหัวหน้างานของคุณได้หรือบางทีนะคะคุณอาจจะได้ถูกส่งตัวไปศึกษาดูงานที่ทางไกลทางต่างประเทศทำให้คุณได้รับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณก็ได้บางครั้งบางทีนะคะก็อาจจะได้รับผิดชอบให้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆโปรเจกต์ที่มีความสำคัญอันนี้หากเราจะพิจารณาในลักษณะของการทำงานก็จะเป็นในรูปแบบนี้และถ้าเป็นในแง่มุมของญาติพี่น้องครอบครัวเครือข่ายนะคะก็จะเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเมตตาเอ็นดูตัวคุณค่ะหากคุณได้รับความเดือดร้อนนะคะก็จะมีญาติพี่น้องคนที่อาวุโสมากกว่าคนที่อายุมากกว่าคอยชี้แนะแนวทางให้โอกาสให้การสนับสนุนในด้านต่างๆตามกำลังตามความสามารถของตัวคุณนั่นเองค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสามประการสามเรื่องราวที่จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้ประสบพบเจอนะคะชาวกันย์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ